สวัสดีครับพี่น้อง
บ่มีแมงตับเต่าน้อยๆ
อ่า
น้ำเชี่ยว
ตั้งก่อน
เชื่อม
มื้อนี้ได้ ผักสะระแหน่มา
ยาสูบไอ้แช่น้ำ
อ้ายเพิ่นซื้อมาครับ ก็เลยสิมาปลูก
แต่กันอยู่แต่ว่าบัตรบ่บ่ปงนี่บัตรอยู่อำนี้จังซั่นอยู่ที่นี่ได้บัด
แม่น
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มันคนยาเนาะ อีจอเคยกี่คือกันนี่
กระถางเดียว เจ็ดต้น
โอ้ยคือๆเลยแตกบ่ยังเลย
เราแกะก่อนพี่น้อง
ของก็แตกอยู่ที่นี่เลย
โอ้รุดแล้ว อืมกระถางเอาไว้ปลูกอย่างอื่นอีก
ตายพร้อมเดียว
แยกบ่ แยกบ่หรือปลูกแบบนี้เลย
ตอนนี้เลย
แยกเอาพอจะได้หลายหลุมอยู่
บ่แยกเอาบ่
มันออกกับไก่ตัดงามเลย
มี
สองสามหลุมเลยว่ะ
เจ็ดต้น
ตัดงาตัดงา
รากยังบ่ยังบ่หลายปานใดครับพี่น้อง
นี่ถ้าไปเด็ดตะไบมันบันเลย
ตรงนี้ดินมันงามเนี่ยดินผมนี่ ค่อยเบิ่งโลดมันสิแตก คัก พอดีเลยกำลังสิหาผักมาปลูก ก็เลยได้ตรงนี้เป็นสะระแหน่ไปซะเลยอืม อืมแยกมานี่พี่น้อง มีหกมีเจ็ดต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้พอดีเลยพี่น้องเลย โอ้พอดีงามเลย สะระแหน่เอาไว้ใส่ลาบใส่ก้อย ลาบก้อย ซอยห่าง อืม
ว่ามันปลูกว่าใส่กระถางใส่เป็นตัวที่เพื่อน
งามๆเด้องามๆงามๆงามๆสิได้บ่ต้องไปซื้อเขากินงามๆเด้อปลูกของก็ให้วางสิเด้อพี่น้อง
ต้นใหญ่แต่ว่า มันเริ่มแตกแล้ว
ปลูกของก็บอกว่าให้งามๆงามๆงามๆให้งามๆงามๆงามๆจะได้บ่ต้องไปซื้อเขากิน
หน่อยดินมันหน่อย
<laughs> เออ
โอ้ยแต่ว่าแต่กระทั่งเยอะ
กำลังอากาศกำลังพอดีเลยกำลังนั่นเลย งามๆเด้องามๆเด้อพี่น้อง
ว่าไป
งามๆเด้ออืม มีสะระแหน่ผักชีมีแล้ว ผักชีกำลัง ตัดไปหลายแล้วพี่น้องตัดไปกินหลายแล้วกำลัง มันสิแก่แล้วพี่น้องอืมผักชีนะตัดให้มันแตกไหม อืม งามงามงาม
เก้าไป
มันก็เป็น
ย้าย
ลงตรงนี้อีก
หมอบ้านมันอยู่นี่เขาเจ้ามัน
เอาละ
ต้น
เก็บ ใบไม้ออกจักหน่อย บ่แม่นหยังดอกข้างล่างมันมีหลายแล้วเป็นปุ๋ยแล้ว อันนี้มันรกแล้วพี่น้องอืมเก็บ ทิ้ง
เจ้าของของหายอยู่
อืม
เจ้าของแบบว่ากดมีกด
เออ
ได้เจ็ดต้นพี่น้อง
เงี้ยวเงี้ยว
ซื้อมา
อ๋อ
แต่ว่าน้ำบ่ลดดอกเพราะว่าดินมันเปียกดินมันไอ้นี่หลายล่ะมันชื้น ดินมันชื้น นี่ละเมื่อเช้านี้ผมมาเบิ่งไอ้ ตรงนี้ละไอ้ นกมาเคลียร์ไอ้
เปิดแล้วก็เปิดแค่
ผักข่อยผักหอมข่อย หอมข่อยกำลังงามนกไม่เคลียร์พี่น้องไง นี่ได้ใช้เบิ่งพี่น้อง นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้อยู่พี่ อันนี้เป็นตะไคร้ได้พี่น้องตะไคร้ตะไคร้ กำลังงาม นี่ละ เราชอบปลูกอะไรเราก็ปลูกครับเราชอบ กินอิหยังก็ปลูกไปพี่น้องอืม ชอบกินผักกินหยังก็ปลูกลงไปเลยไม่ต้องย่าน อืม เอาฝากกดแชร์กดกดไลค์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีจ้าพอกันคลิปหน้าครับผม